เริ่มต้นขึ้นไปแล้วนะคะสำหรับการประชุมเศรษฐกิจที่สำคัญของรัสเซียที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะคะคราวนี้ปูตินก็ชูนโยบายค่ะว่าจะเดินหน้านะคะ4แคว้นใหม่ที่ได้ไปเนี่ยนะคะจะเดินหน้าเศรษฐกิจค่ะทั้ง4แคว้นเลยนะคะรวมทั้งไครเมียด้วยค่ะซึ่งก็จะทำให้เศรษฐกิจของรัสเซียที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะคะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะและปูตินก็บอกด้วยนะคะว่าเหตุการณ์รัสเซียยูเครนในปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของรัสเซียแต่อย่างใดนะคะก็ถึงอาจจะมีกระทบบ้างบางส่วนแต่โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่ารัสเซียยังอยู่ในส่วนที่แข็งแกร่งค่ะงานในครั้งนี้จัดขึ้น4วันนะคะแน่นอนค่ะก็จะมีพันธมิตรทั่วโลกกว่า100ประเทศเลยนะคะเกือบๆ200ประเทศเข้าร่วมค่ะและกลุ่มสมาชิกนี้นะคะก็จะมีการเทดอลลาร์เกิดขึ้นด้วยนะคะสำหรับรัสเซียที่เป็นหัวแรงใหญ่ในครั้งนี้ค่ะแล้วทางด้านของรัสเซียเองนะคะนอกจากจะฟื้นฟูเศรษฐกิจใน4แคว้นที่ได้ไปใหม่รวมทั้งไครเมียนะคะรัสเซียเองยังมีไม้เด็ดนะก็คือที่อาร์กติกนะคะที่มีทรัพยากรธรรมชาติอย่างมหาศาลเลยโดยรัสเซียเปิดเผยว่าสามารถที่จะอยู่ไปได้อีกหลายชั่วอายุคนทีเดียวสำหรับทรัพยากรต่างๆที่อาร์กติกค่ะรัสเซียเองนะคะวันนี้ค่ะการจัดประชุมเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กในปีนี้นะคะแตกต่างจากทุกปีตรงที่ว่ามีการจับมือกับ UAE ด้วยนะคะซึ่ง UAE เนี่ยก็ร่ำรวยมั่งคั่งมหาศาลนะคะพลังงานมากมายค่ะแล้วก็จะมีการจับมือกับรัสเซียให้กระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ UAE ก็เรียกได้ว่าอวยรัสเซียสุดๆเลยค่ะเมื่อวันชาติที่ผ่านมานะคะวันที่12มิถุนายนเนี่ยที่ตึกเบิร์จคาลิฟานะคะตึกที่สูงที่สุดในโลกของ UAE เนี่ยก็ได้ประดับไฟเป็นรูปธงชาติของรัสเซียด้วยนะคะประกาศศักดาประกาศความสัมพันธ์ยุคใหม่กับทางด้านรัสเซียด้วยค่ะพร้อมที่จะเดินหน้าทางด้านพลังงานนะคะพร้อมเดินหน้าความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจระหว่างกลุ่มขั้วโลกที่เกิดใหม่นะคะกลุ่มประเทศสมาชิกเกิดใหม่เนี่ยแหละค่ะ UAE เองนะคะก็มั่งคั่งมากมายทีเดียวค่ะและ UAE ก็ต้องการที่จะเข้าเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิก BRICS ด้วยเช่นเดียวกับซาอุดิอาระเบียอิหร่านนะคะแล้วก็อีกหลายๆประเทศในละตินอเมริกาด้วยละค่ะแล้วก็จะร่วมกันเทดอลลาร์นะคะหลายๆประเทศทั้งอิหร่านซาอุก็เทดอลลาร์แล้วนะคะแล้วก็หันมาใช้หยวนกับรัสเซียค่ะ UAE ก็จะเป็นประเทศล่าสุดด้วยนะคะ
นอกจากนี้แล้วนะคะปูตินยังได้กล่าวในการประชุมในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กที่สำคัญในครั้งนี้นะคะเขากล่าวว่าระเบียบโลกพหุภาคีใหม่นี้เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะการยกเลิกโลกขั้วเดียวนะคะให้กลายเป็นขั้วโลกที่มีความหลากหลายมากขึ้นเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะคะหลังเหตุการณ์รัสเซียยูเครนค่ะโลกจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็การตอบโต้ของยูเครนเนี่ยไม่เป็นผลแต่อย่างใดค่ะนอกจากนี้นะคะรัสเซียเองก็เลิกพึ่งพารายได้จากน้ำมันและก็พลังงานเพียงอย่างเดียว อีกด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยรัสเซียจะมีรายได้หลักจากการขายก๊าซแล้วก็น้ำมันอันดับต้นๆของโลกนะคะ แต่จากเหตุการณ์ในครั้งนี้เปลี่ยนแปลงไปค่ะทำให้รัสเซียเองนะคะต้องเปลี่ยนเส้นทางในการขายจากยุโรปมาสู่เอเชีย อินเดียและจีนมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะปูตินยังได้คิดที่จะเสริมด้วยการหารายได้พิเศษอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการค้าและการบริการค่ะ เข้ามาหนุนการขายพลังงานที่เป็นรายได้หลักของรัสเซียอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการเทดอลลาร์แล้วก็ยูโรหันมาใช้หยวนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งสิ่งนี้ล่ะค่ะจะกลายเป็นจุดจบของดอลลาร์นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยค่ะ การอพยพออกของบริษัทตะวันตกในรัสเซียนะคะทำให้ธุรกิจของรัสเซียกลับเติบโตมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นการพึ่งพาเศรษฐกิจภายในนะคะ เหมือนกับจีนเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ปูตินยังประเมินสถานการณ์เศรษฐกิจของรัสเซียในอนาคตค่ะว่า GDP จะยังคงเติบโตนะคะ และเงินเฟ้อลดลงอย่างต่อเนื่องทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ รัสเซียเองก็ยังมีความสำคัญที่จะต้องสร้างโครงสร้างพื้นฐานในรัสเซียให้ดี ตลอดจนกลยุทธ์การบริหารประเทศที่ดี เพื่อที่จะสร้างให้รัสเซียมีความแข็งแกร่งนั่นเองค่ะ